Welcome to Sleepy Cloud Podcast.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sleepy Cloud Podcast โดย PSU Broadcast เรื่องราวที่จะพาคุณผู้ฟังไปสัมผัสกับแนวคิดการใช้ชีวิตที่จะพาเราไปเข้าใจโลก เข้าใจคนรอบข้าง และเข้าใจตัวเองไปด้วยกัน และคืนนี้พบกับพานิชาปนัยเวศค่ะ และสำหรับเรื่องราวในวันนี้จะชวนคุณผู้ฟังมาสังเกตตัวเองกันว่า เราเป็นคนที่มักจะตอบรับกับทุกคำขอ ชอบเอาใจใส่คนอื่นเป็นพิเศษ หรือพยายามทำให้ทุกคนพึงพอใจ แม้จะต้องเสียสละความสุขของตัวเองหรือเปล่า พฤติกรรมเหล่านี้อาจจะสะท้อนถึงลักษณะของ people pleaser ค่ะมันคือการที่เรามักจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คนรอบข้างพึงพอใจ โดยละเลยความต้องการและความรู้สึกของตัวเอง แม้สิ่งนี้อาจจะดูเหมือนช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระยะสั้น แต่หากว่าปล่อยให้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ มันก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาร้ายแรงได้ เช่น การสูญเสียตัวตนหรือแม้กระทั่งเสี่ยงต่อการเกิดภาวะซึมเศร้า People pleaser เนี่ยจะหมายถึงบุคคลที่มีลักษณะนิสัย ชอบทำให้คนรอบข้างเนี่ยพึงพอใจ โดยมักจะยอมทำตามความต้องการของผู้อื่น เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง หรือเพื่อให้ตัวเองรู้สึกได้รับการยอมรับ คนประเภทนี้มักจะมีความเกรงใจสูง และกลัวว่าจะทำให้ผู้อื่นผิดหวัง มาดูสัญญาณที่บ่งบอกว่าเรากำลังเป็น people pleaser กันอยู่หรือเปล่า อย่างแรกเลยก็คือ ไม่กล้าปฏิเสธคำขอ เรามักจะตอบตกลงกับทุกคำขอหรือข้อเสนอ แม้ว่าจะไม่สะดวกหรือไม่ต้องการทำ เพราะกลัวว่าจะทำให้ผู้อื่นไม่พอใจ หรือเกิดความขัดแย้งได้ การขาดความมั่นใจในตัวเองมองว่าความคิดของตัวเองไม่สำคัญเท่ากับความคิดของผู้อื่น การกลัวการขัดแย้ง พยายามหลีกเลี่ยงการเห็นต่างหรือทะเลาะกับผู้อื่น การพยายามทำให้ทุกคนพึงพอใจ จนไม่กล้าทำอะไรเพื่อตัวเอง ยอมทำสิ่งที่ไม่ได้อยากจะทำเลย แม้จะรู้สึกเหนื่อยล้า หรือเสียสละสิ่งสำคัญในชีวิต เพื่อไม่ให้ผู้อื่นผิดหวังสัญญาณเหล่านี้เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่า มันอาจจะทำให้เรารู้สึกกดดัน ไม่มีความสุข แม้เราอาจจะบอกตัวเองว่า การทำให้ผู้อื่นพึงพอใจ นั่นแหละคือความสุข แต่มันเป็นความสุขที่ยั่งยืนหรือเปล่า เป็นความสุขปลอมๆหรือเปล่า สาเหตุของการเป็น people pleaser มักจะเกิดจากประสบการณ์ในวัยเด็ก หลายคนเติบโตมาในครอบครัวที่เข้มงวด ซึ่งต้องทำตามความต้องการของผู้ใหญ่อยู่เสมอ อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมคะ น่าจะมีอยู่บ้างที่บางครอบครัวไม่ได้เข้มงวดอะไรขนาดนั้น แต่บางครอบครัวก็เข้มงวด ต้องทำตามคำสั่งของผู้ใหญ่ไปซะทุกอย่าง มันก็เลยเป็นภาพจำ เป็นพฤติกรรมที่ติดตัวเรามาตั้งแต่ตอนเด็ก บางคนอาจจะเคยผ่านประสบการณ์การถูกปฏิเสธ หรือถูกทอดทิ้ง จนเกิดความกลัวว่าจะถูกทิ้งอีก หรือบางคนอาจจะได้รับการชื่นชม เฉพาะเวลาที่ทำตามใจผู้อื่น จนทำให้เติบโตมาพร้อมกับความเชื่อที่ว่า จะต้องทำให้ผู้อื่นพึงพอใจ ถึงจะมีค่า แต่การที่เราสร้างคุณค่าให้ตัวเองแบบนี้ มันส่งผลเสียต่อสุขภาพใจ People Pleaser เนี่ยจะรู้สึกเหนื่อยล้า เกิดความเครียด แล้ววิตกกังวล เนื่องจากพยายามทำให้คนอื่นมีความสุขอยู่เสมอ ตามใจคนอื่นมากเกินไป จนบั่นทอนความรู้สึก และความต้องการของตัวเอง หากปล่อยไว้ อาจจะนำไปสู่ภาวะหมดไฟ เครียดเรื้อรัง ซึมเศร้า และสูญเสียความเป็นตัวเอง แม้ว่าการดีต่อผู้อื่นเป็นสิ่งที่น่ายกย่อง แต่การดูแลตัวเองก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ การเป็น people pleaser เนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกดีในช่วงแรกค่ะ แต่ในระยะยาว มันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพกายและใจของเรา การเรียนรู้ที่จะรักและเคารพตัวเอง จะช่วยให้ชีวิตมีความสุขและสมดุลมากขึ้น อย่าลืมนะคะว่าหากว่าเรามีความสุข ความสุขนั้นมันก็จะเบ่งบานออกมา และมันอาจจะกระจายความสุขนั้นไปให้คนรอบข้างแบบไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ และหากว่าเรามีสัญญาณต่างๆที่อาจจะเป็น people pleaser เราจะปรับเปลี่ยนตัวเองได้หรือเปล่า บางคนอาจจะยังไม่กล้าปรับเปลี่ยนกระทันหัน หรือเปลี่ยนตัวเองจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ เราสามารถทำได้ เพียงค่อยๆขยับ ค่อยๆปรับทีละนิดก็ได้ค่ะ การหยุดเป็น people pleaser เนี่ยสามารถแก้ไขได้ ด้วยการเห็นคุณค่าของตัวเอง และการฝึกปฏิเสธ อาจเริ่มจากการฝึกปฏิเสธจากเรื่องเล็กๆ โดยไม่ต้องรู้สึกผิด เรียนรู้ขีดจำกัดของตัวเอง โดยการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนว่า อะไรทำได้ หรือทำไม่ได้ รวมไปถึงต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและรู้ความต้องการของตัวเองค่ะ อย่าลืมว่าการดูแลตัวเองให้มีความสุข เป็นความรับผิดชอบของเราเองเช่นกัน และไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่อย่างใด แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่สามารถจัดการปัญหาได้ ก็ควรที่จะมาปรึกษานักจิตวิทยา หรือจิตแพทย์เพื่อเข้ารับการรักษาที่เหมาะสมนะ ลองสำรวจและสังเกตตัวเองกันค่ะ ว่าเราอ่ะ กลัวคนอื่นจะมองว่าเราไม่ดี กลัวคนอื่นจะเข้าใจเราผิดไป กลัวคนอื่นจะคิดว่าเราไม่เอาไหน กลัวคนอื่นจะไม่ชอบเรา กลัวว่าเขาจะโกรธเกลียดเรา ความกลัวเหล่านี้เป็นสภาวะอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้ และไม่ใช่เรื่องที่ผิด เพราะทุกคนต่างเคยมีความกลัวแบบนี้กันมาอยู่แล้ว แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่า ถ้าเรามีแต่ความกลัวเหล่านี้มากเกินไป เราต้องพยายามที่จะเป็น ต้องแก้ไข หรือเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้ อย่างความคิดของคนอื่น บางครั้งมันอาจจะกำลังดูดพลังงานของเราจนพลังหมดเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้ และจากนั้นมันก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตได้ทั้งในระยะสั้นและในระยะยาว พูดถึงเรื่องของ People Pleaser แล้ว หากว่าอยากจะลองดูภาพยนตร์หรือการ์ตูนที่สะท้อนชีวิตของการเป็น People Pleaser แล้ววันนี้ Sleepy Cloud นำมาฝากกันถึง เจ็ด เรื่องด้วยกันค่ะ เป็นภาพยนตร์เด่นที่หาชมได้ง่าย เรื่องแรกไปกันในโหมดของแอนิเมชันกันก่อนนะคะ คือเรื่องของ Frozen Frozen เนี่ยอาจจะมองว่าเป็นการ์ตูนสำหรับเด็กหรือเปล่า อย่างที่เคยเล่าสู่กันฟังใน อี พี ต่างๆ เกี่ยวกับการดูการ์ตูนหรือแอนิเมชันค่ะ การ์ตูนไม่ได้มีเฉพาะสำหรับเด็กอย่างเดียวนะ การ์ตูนเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะผู้ใหญ่ค่ะ เพราะการเป็นผู้ใหญ่เนี่ย เราอาจจะหลงลืมตัวตนในวัยเด็ก แล้วเราอาจจะไม่ได้เข้าใจเด็กณตอนนี้ ทั้งๆที่เราก็เคยเป็นเด็กมาก่อน แต่การดูการ์ตูนมันทำให้เราได้กลับไปนึกคิด กลับไปทบทวนว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น สิ่งที่เราและคนรอบข้างต้องแบกรับ มันสามารถฝ่าเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ยังไง อย่างเรื่อง Frozen เนี่ย จะมีตัวละครหนึ่งก็คืออันนา เป็นน้องสาวของเอลซ่า อันนาพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้พี่สาวยอมเปิดใจ ยอมกลับมาใช้ชีวิตคู่กับเขา แม้จะต้องเสี่ยงชีวิตค่ะ ถัดไปคือเรื่องของ Encanto อย่างตัวละครที่ชื่อว่า จีเซล เขาเป็นหญิงสาวโลกเทพนิยาย ที่พยายามทำให้ทุกคนมีความสุข จนต้องเรียนรู้การยืนหยัด เพื่อสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆค่ะ ซูโทเปีย ตัวละครอย่างจูดี้ ฮอปส์ เขาพยายามทำให้คนอื่นเห็นว่าเขามีค่า แม้จะต้องฝืนตัวเองและทำงานหนักมากเกินไป หรือภาพยนตร์อย่าง Yes Man จิมที่รับบทเป็นน้องชายที่ตอบ yes ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะไม่อยากปฏิเสธใครจนชีวิตวุ่นวาย ต้องเรียนรู้การพูดคำว่าไม่ เพื่อทำให้ชีวิตเบาสบายมากขึ้น รูนาเวบลาย ตัวเอกที่เปลี่ยนตัวเองตามคู่หมั้นของทุกคน เพื่อให้พวกเขาถูกใจ จนลืมว่าตัวเองชอบอะไรจริงๆกันแน่ และ The Devil Wears Prada แอนดี้ที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เจ้านายพอใจ จนสูญเสียตัวตน และความสัมพันธ์กับคนรอบข้างค่ะ ก็เป็นภาพยนตร์และแอนิเมชันที่จะพาเราเข้าไปสำรวจ เข้าไปเรียนรู้ ถึงสิ่งที่ตัวละครกำลังแบกรับ ผลตอบรับ ข้อดีข้อเสียของการเป็น people pleaser มันจะทำให้เราได้เรียนรู้ และรู้จักตั้งขอบเขตให้ตัวเองได้ค่ะ ลองเลิกอธิบายตัวเองให้คนอื่นเข้าใจ หรือเลิกคาดหวังให้คนอื่นต้องเป็นไปตามแบบที่เราอยากให้เขาเป็น ลองปล่อยให้เขาอยากทำอะไรก็ทำ อยากคิดอะไรก็คิด มันเป็นเรื่องของเขาค่ะ และล้มล้างความคิดที่ว่าฉันเปลี่ยนความคิดเขาได้ เพราะนี่คือวิธีการฮีลใจเชิงจิตวิทยาที่เรียกว่า Let them Theory ซึ่งอาจจะเป็นยาชั้นดีที่ช่วยให้คนที่กำลังเป็นท้อและพยายามอยากจะทำให้คนอื่นพอใจอยู่ตลอดเวลา ให้เราได้กลับมามีความสุข และเหนื่อยใจได้น้อยลงค่ะ Let them Theory เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเราไม่สามารถควบคุมความคิดและการกระทำของผู้อื่นได้ และเมื่อเราพูดว่า let them เราก็จะยอมรับว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดหรือการกระทำของผู้อื่นได้ และเราก็จะไม่สามารถโน้มน้าวเขาให้ทำตามที่เราคาดหวังได้ แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะว่าจะให้ยอมไปหมดซะทุกอย่าง ไม่ใช่แบบนั้นนะ เพราะวิธีนี้เป็นเพียงวิธีที่ชวนให้เราทวนถามตัวเองว่า อะไรที่ควบคุมได้ และไม่ได้ต่างหากค่ะ หรือถ้าในแง่ของการทำงาน หากเราเคยคิดว่า การทำงานเกินเวลา หรือทำงานหนักหน่วงจนไม่มี work life balance แต่ถ้าเราไม่ทำ คนอื่นก็จะมองว่าเราไม่สู้งานหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งถ้าเราไม่ค่อยได้รับคำชมจากหัวหน้าเลย แปลว่าเราทำได้ไม่ดีพอหรือเปล่า แล้วเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนความคิดมากตรงนั้น ให้เป็นการทบทวนว่า ในเมื่อเราทำงานที่เราได้รับมอบหมายอย่างสุดความสามารถและเต็มที่แล้ว ก็ let them ค่ะ ปล่อยให้ความคิดนั้นออกไป เพราะตราบใดที่เรายังทำงานได้ไม่ขาดตกบกพร่อง ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่เก่ง หรือไม่ดีซะหน่อย ซึ่งอาจจะทำให้เราใจเย็นลงค่ะ แล้วสมมุติว่าหากเราไม่สบายใจจริงๆ ก็อาจจะคุยเรื่องนี้กับหัวหน้าด้วยความเข้าใจ พร้อมรับฟังความเห็นซึ่งกันและกัน โดยไม่บั่นทอนคุณค่าของตัวเองมากเกินไป ถ้าเรารู้ว่า จริงๆแล้ว เราเป็นยังไง คำว่า let them ก็จะเป็นคู่มือ step by step เกี่ยวกับวิธีการหยุดวงจร ที่เอาความคิดเรื่องดราม่าและการตัดสินใจของคนอื่น มาส่งผลกับชีวิตของเรา มันจะทำให้เราเป็นอิสระจากวัฏจักรที่เหนื่อยล้า ของการพยายามจัดการทุกสิ่งทุกอย่างและทุกคนที่อยู่รอบตัว และทราบไหมคะว่า เราได้เสียเวลา และพลังงานไปมาก กับการบังคับให้คนอื่นทำตามความคาดหวังของเรา เพราะงั้นก็ปล่อยให้เป็นตัวเขาไปเลยค่ะ เพราะเขาจะเปิดเผยออกมาว่าเขาเป็นคนแบบไหน ปล่อยให้พวกเขาทำไปเลยค่ะ ปล่อยให้เขาคิด เราเองก็จะได้เลือกสิ่งที่เราทำต่อไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเมื่อเรารู้ว่าอีกฝ่ายเป็นคนยังไง หรือคิดแบบไหนเกี่ยวกับเรา มันก็อาจจะทำให้เราเลือกทางเดินต่อไปได้เช่นกัน ในมุมจิตวิทยา และเดมคือวิธีที่มีรากฐานมาจากการบำบัดจิต โดยการปรับความคิด และต้องเคารพในตัวเองไม่ใช่การให้เขาทรีตเราแย่ๆ เพราะนี่เป็นการที่เราจะไม่รู้สึกว่า เราจะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของผู้อื่น หากว่าเขาเลือกที่จะทำแบบนั้น หากว่ามีใครมาล้ำเส้นหรือปฏิบัติไม่ดี คำว่า let them ก็อาจจะหมายถึงการเข้าใจว่าสิ่งที่พวกเขาทำมันก็กำลังสะท้อนตัวตนของเขา ไม่ใช่ตัวตนของเราค่ะ เพราะเราไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกอย่างให้ทุกคนเข้าใจตลอดเวลา เรารู้ตัวดีว่าเราเป็นยังไง แม้ว่าเขาจะเข้าใจผิด หรือไม่ชอบ หรือคิดไม่ดีกับเราแค่ไหน แต่ท้ายที่สุด ถ้าเราไม่เก็บเอาคำพูดร้ายๆของเขามาบั่นทอน หรือกล่าวโทษตัวเอง ว่าเราทำอะไรผิด ทำไมเขาต้องคิดแบบนั้นแบบนี้ เราก็จะพบหนทางที่ใจเบาลง และทุกข์น้อยลงได้ค่ะ และสำหรับใครที่ถูกทำร้าย ถูกเอาเปรียบ หรือถูกคุกคาม การเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเอง ก็ยังเป็นเรื่องที่ทำได้เสมอนะ เพื่อเป็นการยืนหยัดเพื่อตัวเอง แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า ไม่ใช่ทุกคนจะมีสุขภาพใจที่พร้อมสู้กับความคิดเห็นลบๆได้ตลอด บางก็อาจจะมีปัจจัยแวดล้อมที่เผชิญอยู่ต่างกัน เราไม่สามารถตัดสินได้ วิธีนี้จึงเป็นอีกวิธีการพักใจในฉบับที่เราสามารถดูแลใจได้เบื้องต้นอีกทางหนึ่งค่ะ ถ้าไม่อยากเป็น people pleaser จนเสียสุขภาพใจ สิ่งสำคัญคือการฝึกตั้งขอบเขตและให้คุณค่ากับตัวเอง เท่าๆกับผู้อื่นนะ ลองสังเกตตัวเอง ลองจด หรือทบทวนว่า เราตอบตกลงในสถานการณ์ไหน เป็นเพราะเราอยากช่วย หรือเพราะกลัวปฏิเสธแล้วอีกฝ่ายไม่พอใจ ลองสังเกตความรู้สึกหลังจากการยอมดูค่ะ หากว่าเรารู้สึกอึดอัด หากว่าเหนื่อย หรือกำลังโกรธตัวเอง มันแปลว่าเรากำลังฝืนใจอยู่นะ ลองฝึกพูดคำว่าไม่ แบบนุ่มนวลดูค่ะ ใช้ประโยคปฏิเสธที่มีความสุภาพ อย่างเช่น ขอบคุณที่ชวน แต่ตอนนี้เราไม่สะดวกจริงๆ หรือเราอยากช่วยนะ แต่ตอนนี้มีภารกิจอื่นที่จะต้องทำก่อน ลองเริ่มจากเรื่องเล็กๆค่ะ เพื่อให้ตัวเองชินกับการปฏิเสธ ลองตั้งขอบเขตให้ชัดเจน ตัดสินใจล่วงหน้าว่า อะไรคือสิ่งที่เรายอมทำ และอะไรคือสิ่งที่ไม่รับ แสดงขอบเขตด้วยการใช้เวลา ใช้พลังงาน และคำพูดอย่างมีสติ ให้ความสำคัญกับตัวเองก่อนว่า สิ่งที่กำลังจะทำ สอดคล้องกับเป้าหมาย และคุณค่าของตัวเองหรือเปล่า ลองลดความต้องการจากการยอมรับจากผู้อื่น เตือนตัวเองว่า คุณค่าไม่ได้มาจากการทำให้ผู้อื่นพึงพอใจ ลองเขียนบันทึกความรู้สึกเพื่อระบายและทบทวน ลองทำสมาธิหรือฝึกสติดูก็ได้ค่ะ มันจะช่วยลดความกังวลใจ เวลาที่ต้องปฏิเสธ และเอาตัวเราไปอยู่กับคนที่เคารพขอบเขตของเรา เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยไปด้วยกันค่ะ และสำหรับคืนนี้ ขอให้คุณผู้ฟัง ลองปล่อยใจให้เบาสบาย ทบทวนตัวเองว่า วันพรุ่งนี้เราต้องรับมือกับอะไร และย้ำตัวเองอยู่เสมอว่า ตัวเราเนี่ยแหละ มีคุณค่ามากที่สุด ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆค่ะ ขอบคุณตัวเอง และขอบคุณคนรอบข้าง ที่ทำให้เราได้เรียนรู้โลกไปด้วยกัน คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
Have a good night. By PSU Broadcast.